สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็มาช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Cardano มาดูกันว่าแนวโน้มวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟ ใครที่ไม่อยากเฝ้าจอนะครับ ไม่อยากมานั่งวิเคราะห์กราฟปวดหัวนะครับ ขอแนะนำตัวช่วยในการเทรด Botkub บอทเทรดคริปโตเทรดด้วยกลยุทธ์ความเสี่ยงต่ำนะครับ ใช้ได้ทั้ง Bitkub แล้วก็ Binance เลยนะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปดูที่ตัวของใต้คำบรรยายคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ได้เลยนะ มีทั้งรีวิวแล้วก็ข้อมูลใช้งานเลยนะครับอ่ะมาดูตัวของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin เป็นยังไงนะครับ ดูในภาพ Time Frame Day กันก่อน ก็เมื่อวานเนี่ยดูจากทรงแล้วนะครับ เกิด breakout ตรงนี้ใช่ไหม เกิดอาการ breakout กรอบ sideway ขึ้นมาด้านบนนะครับ ไปพิชิตแนวต้านนะครับ ไปพิชิตแนวต้าน 58,000นะครับ ไปชิดแนวต้าน 58,000 อยู่ ซึ่งเป็นเป้าถัดไปจากที่เรามองเนาะ54,000 58,000 63,000 เรามอง 3 เป้านี้นะครับณ time frame day เราก็ยังมองว่าเป็นทรงขาขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยเราดูตัวของ RSI นะ RSI ยังมีพื้นที่ในการขึ้นได้อีกนะครับ ในภาพ time frame day นะ ก็ยังสวยงามนะครับ ในตัวของ Bitcoin นะ แต่ผมตรงนี้นิดนึงนะครับ เพิ่มไปดูในรายละเอียดนิดนึงนะครับ ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย เรามองยังไงบ้างนะครับ เราเห็นแล้วแหละว่าไอ้ภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นทรงขาขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยต้องระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นนะ เพราะตอนนี้นะครับ Bitcoin เกิดอาการยังไงนะ ตรงนี้เลย นี่ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ตัวของ RSI นะครับ เป็นการกด low ลงมาแบบนี้นะครับ กด low ลงมาแบบนี้ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอะไรครับ แบบนี้ ราคาทำ high ที่สูงขึ้น แต่ตัวของโมเมนตัมทำ high ที่ต่ำลง แบบนี้เรียกว่า divergence นะครับ ซึ่ง divergence ตรงนี้เนี่ยนะครับตัวของราคาเนี่ยอาจปรับตัวลงตาม divergence ก็ได้ นะ แต่ที่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยพอเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาในภาพ 4 ชั่วโมงอ่ะ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือใครที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยอาจจะพิจารณานะครับ ปล่อยของไปบางส่วนสำหรับใครที่เทรดสั้นๆนะเล่นราย 4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเริ่มแบ่งไม้ออกกันได้แล้วนะครับ มีสัญญาณเตือนมาแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ อาจราคาอาจร่วงลงมาตามโมเมนตัมก็ได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวของ BTC นะครับ แต่เราก็มองไว้แล้วใช่ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามันจะไม่ไปต่อเนี่ยเรามองกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า 1 หนึ่ง indicator ที่เรามองไว้คืออะไรครับ ตัวของ EMA 2 EMA 50 ใช่ไหมคือมันวิ่งขึ้นมาแล้วมันจะต้องมีการลงมาจบรอบนะครับ หรือผมมองว่า EMA 50 เนี่ยเป็นรอบเล็กคือเส้นสีเหลือง EMA 200 เป็นรอบใหญ่ สุดท้ายไต่ขอบ ไต่เส้น 50 ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้รับอยู่นะ แต่ผมมองอย่างนี้นะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะมีการลงมาจบรอบสั้นๆ 1 รอบนะ หรือจะแหย่ลงมาที่ EMA 200 เลยก็ได้นะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยมองจากเมื่อวานเนี่ย ผมก็เลยมองว่ามันน่าจะลงมา ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะย่อลงมาหลุด EMA 50 แล้วลงมาจบรอบเพื่อไปต่อ นะครับ ก็สัญญาณเนี่ยเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะ เราอาจจะมองเป็น pattern แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะ เราอาจจะมองเป็น pattern อย่างนี้ก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นรูปลิ่มแบบนี้ไหมนะครับ ก็โอ้ยถ้ามันมองเป็นรูปนี้นะครับ ใกล้ร่วงแล้ว <laughs> ถ้าเกิดเรามองกราฟเป็นแบบนี้นะ Bitcoin เนี่ยใกล้ร่วงแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้เนี่ยเผลอๆนะครับเนี่ย เบรกขึ้นไปวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาข้างล่างเพื่อจบรอบนะครับ ซึ่ง pattern ตรงนี้เราเคยเจอกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยเจอนะ ในรอบก่อนหน้านี้นะครับนี่ใช่ไหมรอบก่อนอันนี้เราก็มองเป็น pattern แบบนี้นะปิดเส้นนี้ไปก่อน ปุ๊บรอบก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เจอ pattern แบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมลองดูซิใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ ก่อนที่จะร่วงนะเดี๋ยวผมลองหาดูก่อน ปึ๊บ ไม่ใช่รอบล่าสุดหรอ อ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามองแค่นี้ก็มองได้นะว่าเฮ้ย มันก็ขึ้นไปแค่นี้นะครับเนี่ยขึ้นไปแค่นี้แล้วก็ร่วงหลุดลงมาด้านล่าง อ่ะเอาเป็นว่าช่างมันนะครับหาไม่เจอ ตีไว้ตรงไหนเรารู้อ่ะอันนี้นะครับเป็นรูปริมแล้วเราระวังการที่ ร่วงลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยหลุด ตัวของขอบล่างเห็นไหมมันชันมากเลยนะครับกราฟที่ชันแบบนี้เนาะมีโอกาสร่วงลงมาแบบนี้ด้วยนะทีนี้จะร่วงลงมาด้านล่าง ถ้าร่วงลงมาด้านล่างล่ะเราจะหาจังหวะยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอาตัวของฟิโบนัชชีมาวัดนะครับเราก็ต้องมารอดูซิว่ามันจะย่อไปถึงตรงไหนนะครับมันจะย่อไปถึงตรงไหน แนวแรกที่เรามองกันคือตรงไหนครับแนวที่1ที่ผมจะให้ความสำคัญคือบริเวณ 51,000 นะครับบริเวณ 51,000 นะทำไมถึงมอง 51,000 ล่ะเพราะว่า 51,000 เนี่ยคือเป็นดอยเก่าตรงนี้นะครับนี่ เป็นดอยเก่าที่เขาไม่สามารถก้าวข้ามผ่านขึ้นมาได้แล้วก็ร่วงลงไปนะครับตรงนี้ 51,000 นะ นี่คือแนวแรกที่ผมมองนะครับบริเวณ 51,000 แล้วถ้ามันหลุด 51,000 มาล่ะเอ้ยมันมีแนวไหนไหมที่มองว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะจบรอบนะครับก็ผมมองไปที่ Golden Ratio เส้น 61.8% หรือประมาณ 47,000 นะครับมีโอกาสย่อลงไปถึงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเกี้ยเราดูตัวของ Fibo อย่างเดียวนะครับถ้าวันนี้เราดูตัวของทรงกราฟด้วยเนี่ยเราลองตีเส้นมาเส้นหนึ่งนะ ก็คือเส้นนี้ ประมาณ 50,000 นะครับเส้น 50,000 เนี่ยผมมองว่ามีนัยยะมากนะครับมีนัยยะมากๆเพราะในอดีตเห็นไหมขึ้นมาชน 50,000 ไม่ผ่านร่วงนะครับแล้วพอผ่าน 50,000 ได้ก็มูเลยมีโอกาสนะครับว่าถ้าเกิดจะย่อลงมาโซนที่น่าสนใจเนี่ยก็ดู บริเวณนี้ 51,000 49,000 47,000 เนี่ยช่วงนี้นะครับก็รอดูซิย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวไหมนะครับผมไม่รู้แหละว่าจะย่อมาถึงตรงไหนแต่ถ้าย่อมาบริเวณ 47,000 ถึง 51,000 เนี่ยก็เป็นช่วงที่น่าสนใจในการที่จะช้อนเพิ่มนะครับถ้ามีสัญญาณกลับตัวนั่นเองนะครับสภาพของตัว Bitcoin นะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับคิดว่าถ้าไปไกลได้มากที่สุดเนี่ย ถ้ายังอยู่ใน pattern นี้นะก็คงจะวิ่งไปถึง 60,000 นะวิ่งไปถึง 60,000 แล้วก็ร่วงถ้ายังอยู่ใน pattern นี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปเคลียร์สัญญาณ bearish divergence แล้วไปต่อที่ 63,000 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าณเวลานี้ใครที่เล่นรอบระยะสั้นคุณควรมีแผนว่าถ้ามันร่วงลงมา 1 จะแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยงตรงไหน 2 ถ้าร่วงลงมาแล้วจะช้อนเพิ่มตรงไหนถ้ามันย่อลงมาแล้วไม่เสียทรงย่อลงมาแล้วจะไปต่อนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะสภาพของตัว Bitcoin เริ่มระมัดระวังกันได้แล้วนะครับขึ้นมาแรงเหลือเกินนะ <laughs> ตัวของ Bitcoin เนี่ย Bitcoin จบไปนะครับมาดูตัวของ Ethereum กันบ้าง Ethereum อย่างที่เราเคยดูกันไปนะครับว่า Ethereum มองแบบนี้ได้ไหมว่าในภาพของตัว Ethereum เองเกิดอะไรครับมองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ไหมมองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับเบรกทางเลือกทางที่จะขึ้นไปด้านบนโอ้สวยงามมากนะแต่มันไม่เบรกย่อเด้งแล้วก็ไม่เข้านะครับทีนี้เจอ pattern สามเหลี่ยมทำยังไงได้บ้างจะเข้าเล่นรอบสั้นเนี่ยก็นี่เบรกย่อเด้งตรงนี้หรือเบรกย่อเด้งด้านบนแนวต้าน 3,700 ได้เลยนะครับใครที่เข้าตั้งแต่ตรงเนี้ยตอน breakout สามเหลี่ยมระมัดระวังแนวต้านที่ 3,700 ให้ดีนะครับถ้าคุณเข้าแท่งแรกตอน breakout คุณจะต้องยอมรับได้ว่ามันมีโอกาสที่จะย่อลงมาตรงนี้นะครับเป็นเบรกย่อเด้งอยู่เหมือนกันนะครับหรือจะเด้งเบรก 3,700 ขึ้นไปเลยก็มีสิทธิ์นะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับ เราเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยโอ้โหเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมามีสิทธิ์จะไปต่อนะครับแต่ผมจะเบรกคุณไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณไปดูภาพ time frame day เนี่ยเอาตัวของ Bollinger Band ขึ้นมาจะสังเกตเห็นหนึ่งอย่างนะครับผมจะเทียบกับ ตัวของ Bitcoin นะตัวเทียบตัวของ Bitcoin จะได้เห็นชัดนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันมาทรงเนี้ยมันน่าจะไปต่อนะครับ เห็นอะไรไหมอันนี้คือตัวของ Ethereum นะครับไอ้ ด้านขวาเนี่ยเป็นตัวของ Bitcoin นะครับเห็นไหมการที่เขาจะกลับเทรนอย่างชัดเจนเนี่ยจะต้องมีลักษณะดังนี้นะครับ1เบรกย่อเด้งครับเบรกย่อเด้งเป็นการบอกแล้วเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะกลับเทรนโดยใช้เกณฑ์ของ Bollinger Band แล้วนะครับและที่สำคัญเลยปิดแท่งทำ higher high นะปิดแท่งทำ higher high นี่เห็นไหมปิดแท่งทำ higher high ทำ high ที่สูงขึ้นไปแล้วนะครับทีนี้มากลับมาที่ Ethereum นะครับ Ethereum ก็กำลังนะครับเนี่ยเบรกแล้วนะครับตอนนี้ Ethereum เบรกแล้วนะครับย่ออยู่ เด้งเนี่ยจะให้ชัวร์ว่ามันจะไปจริงอ่ะต้องปิดแท่งเนื้อเทียนภาพ time frame day เหนือ 3,700 ก่อนนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยถ้าปิดเหนือ 3,700 เนี่ยก็จะลงใจได้อีกระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะเป็นการเบรกย่อเด้งเพื่อที่จะไป test แนวต้าน 3,700 หรืออีกภาพหนึ่งถ้าเกิดขึ้นไปแรงเลยเบรกย่อเด้งเหนือตรงนี้นะครับภาพที่จะเกิดขึ้นถ้ามันจะไปต่อนะครับ Ethereum แต่ถ้ามันจะร่วงแล้วเนี่ย <laughs> แบบโอ้ไอ้นี่มันเบรกหลอกนะครับสมมตินะเบรกตรงนี้ปั้งนะครับแล้วร่วงลงมาด้านล่างแบบนี้เราเอาฟิโบนัชชีมาจับได้ไหมว่าเฮ้ยมีแนวรับตรงไหนบ้างนะครับอ่ะ ลองมาตีกัน ตรงนี้ ปึ๊บ ตีขึ้นมานะครับเอาฟิโบนัชชีตีขึ้นมาหาแนวรับ ก็สังเกตเห็นนะครับว่าแนวรับ ที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โห3,300นะครับก็เป็น low เดิมตรงนี้ของเขาเลยนะเนี่ยเป็น low เดิมของตัว Ethereum ด้วยก็น่าสนใจที่ 3,300นะครับแล้วก็ 3,100 ที่เป็น Golden Ratio มองไว้ประมาณนี้ถ้าเกิด Ethereum เป็นทรงนี้นะครับนี่ขึ้นไปปุ๊บติดแนวต้านแล้วร่วงลงมาเลยนะครับก็รอประมาณ 3,300 3,100 มีสัญญาณกลับตัวไหมถ้ามีอาจจะแบ่งเข้าไม้เพิ่มได้ครับตัวของ Ethereum นะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องที่มานั่งฟันธงมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับแต่เป็นช่องที่ถ้าเกิดลงจะทำยังไงถ้าขึ้นจะทำยังไงนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นักเทรดควรจะมีนะครับจะขึ้นจะลงมีแผนนะครับไม่ต้องมาสนใจหรอกนะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง มีสนใจว่าคุณมีแผนการเทรดหรือเปล่านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการฟันธงเยอะเลยนะครับแล้วก็มีประโยชน์กว่าด้วยBNB โอ้ยสวยงามหรือเปล่า470คืออะไร ดูสิBNB เห็นไหมถ้าเกิดเราดูในภาพ day เนี่ยชัดเจนนะครับ ที่เราพูดเรื่อง Ethereum เมื่อกี้เห็นไหมเบรกย่อเด้งปิดแท่งทำ high ที่สูงขึ้นโอ้สวยงามมากนะครับตอนแรกเนี่ยผมเข้าเขียวแรกไปนะสารภาพตามตรงนะครับก็เขาเรียกว่าหวาดกลัวอยู่นะครับตอนมันย่อแต่มันก็ไม่ชน stop loss ผมนะครับยังไม่ชน stop loss ผมก็ถือไว้อยู่นั่นแหละเข้าไปตั้งแต่เนี่ย 440 นะครับ พอย่อลงมาก็ยังทนถืออยู่นะครับ ก็เป็นรางวัลคนทำตามระบบกันไปนะครับ BNB นะครับ BNB มองเป้าอย่างไรบ้างเหมือนเดิมนะครับ 470 ถึงแล้วนะเป้าแรก เป้าที่ 2 490 แล้วก็ 500 นะครับ แล้วตอนนี้ผมมองเป้าที่ all time high 500 เหรียญไม่ใช่ all time high สิ มองไว้ที่ 500 ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า 500 มันผ่านไปได้เนี่ย ผมมองไปถึง 600 นะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามองเป็นแนวต้าน 470 490 520 ก่อนนะครับ ในตัวของ BNB นะขึ้นไปถึงแนวรับแรกแล้วนะครับ ก็ยังขึ้นอยู่เลยนะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดมันขึ้นไปชนแนวตรงนี้แล้วจะย่อลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band เพื่อปรับสมดุลเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าในขึ้นมีย่อในย่อมีเด้งอยู่แล้วนะสำหรับตัวของ BNB นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเดือนตุลานะครับ BNB เนี่ยจะเดือนตุลาหรือเปล่า ตัวนี้ตุลาแล้วนี่ใช่ไหมสิงหากันยาตุลาใช่นะครับ เดือนตุลานะจะมีการเผาเหรียญ BNB นะครับ ก็ พฤติกรรมของ BNB เองเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นก่อนเผานะ ก็ช่วงนั้นเนี่ยอย่าไปไล่ราคานะครับ ถ้าเกิดย่อมาสวยๆเข้าตามแผนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆได้แต้มบวกจากการเผาเหรียญนะคุณก็ค่อยแบ่งขายให้คนที่อยากซื้อแล้วกันนะสภาพของตัว BNB ก็มองว่ายังขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีสัญญาณลงแต่อย่างใดนะครับ ก็มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะ BNB ก็ไม่มีอะไรอัปเดตครับ มันก็เป็นทรงขาขึ้นอยู่นะยังไม่ย่อนะครับ ก็ไม่ต้องหากัน ก็ยังไม่ต้องหาแนวรับแล้วกันนะครับ แนวต้านก็บอกไปแล้วตามเป้าตรงนี้เลยนะครับต่อมานะครับคาราโน่เนี่ยมีเรื่องที่จะพูดเพิ่มนะครับคาราโน่ตอนแรกเนี่ยเรามองว่าเป็นทรงสามเหลี่ยมเลี้ยวเลือกทางลงมานะครับ เลือกทางลงมาสู่แนวรับ2เหรียญแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ยัง sideway เป็น stable coin อยู่เลยนะครับ แต่คำเนี้ย ผมมองว่ามันไม่ใช่คำล้อของคาราโน่นะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามากๆนะครับ ก็แผนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เบรก 2.3 ยังไม่เทรดนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องมาคุยเรื่องการหรอกคุยกัน 1 อาทิตย์เนี่ยทรงมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมชวนเพื่อนมาดูพฤติกรรมของคาราโน่ดีกว่านะครับคาราโน่เนี่ยพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงนะครับคาราโน่นะครับ ใครที่เป็นสาวกเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่า คาราโน่จะมีคำโดนล้อว่า แกล้งตายเป็น stable coin นะครับนี่เวลาที่เขา sideway เนี่ยนะเขาก็จะ sideway กันแบบลืมรหัส Binance เลยนะครับเนี่ย sideway กันแบบโอ้โหลืมไปเลยนะครับ พอ sideway สะสมพลังมากพอเนี่ยคาราโน่เนี่ยจะมีจุดเด่นคือ sideway นาน เวลาขึ้นขึ้นแรงนะครับนี่เห็นไหมเวลาขึ้นขึ้นแรงแล้วก็ย่อลงมาเป็น stable coin ตรงนี้ใหม่ <laughs> ย่อลงมาเป็น stable coin ตรงนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ sideway นานพอแล้วนะครับ พุ่งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ Cardano เนี่ยอาจจะแกล้งตายเป็น stable coin ไหม ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเบรกเมื่อไหร่เบรกเมื่อไหร่ก็เข้าซื้อเมื่อนั้นแหละนะเพราะก็เล่นตามเทรนอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะ ใครที่เทรด Cardano เนี่ยก็จะต้องเข้าใจพฤติกรรมของเขานิดนึง sideway นานเวลาพุ่งพุ่งแรงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไม่เทรดจนกว่าจะเบรก2.3 เหรียญนะครับCardano นะก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดจะย่อลงมาอีกก็ 2 1.8 2 ราคานี้ลองดูซิย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวไหมถ้ามีอาจจะแบกไม้เข้าเพิ่มได้นะครับสำหรับตัวของ Cardano ก็วันนี้นะครับผมมีไลฟ์ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับนะก็มาติดตามก็ได้นะไลฟ์ทุกวันอังคารนะครับพฤหัสเสาร์2ทุ่มไม่ค่อยตรงนะครับที่หน้าแฟนเพจ Crypto Teller นะครับมาพูดคุยเรื่องกราฟนะครับมาแลกเปลี่ยนว่าเหรียญไหนตอนนี้ทรงกำลังดีเลยน่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่อง ผมนะครับ2ทุ่มไม่ค่อยตรงเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ